กล้องทางเดินอาหารปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็น มะเร็ง ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนตรง ก้อนมะเร็งนี่ประมาณ8 เซน ผมเลยตัดสินใจว่าผมจะไม่คีโม ผมชื่อสมบูรณ์ รับเลิศทรัพย์ อายุ 68 นะฮะ ไปตรวจเมื่อปีที่แล้วส่องกล้องทางเดินอาหารปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็น มะเร็ง ที่ลำไส้ใหญ่ส่วนตรงก็บอกอยู่ในระยะ3ขั้นลุกลามก้อนมะเร็งนี่ประมาณ8 เซน หลังจากนั้นหมอก็รักษาผมโดยการผ่าตัดก้อนนี้ แล้วก็ให้มาถ่ายออกทางหน้าท้องระหว่างนั้นหมอก็ให้ผมไปฉายแสง ซึ่งหมอทีแรกหมอบอกว่าจะฉายประมาณ30 กว่าครั้งแหละปรากฏว่าฉายไปได้ประมาณ13-14 ครั้งเลือดพุ่งออกทางทวารเลยเลือดไหลออกมากๆเลย ก็เลยรีบกลับเข้าไปโรงพยาบาลหมอบอกว่ามันก้อนมะเร็งมันแตก เลือดออกมามาก ซึ่งมันอันตรายมากหมอก็จับผมผ่าฉุกเฉินทันทีเลยผมใช้เวลาอยู่ในห้องผ่าตัดประมาณ10 ชั่วโมงโอเคหมอก็ตัดกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็ต่อมลูกหมากอะไรตัดออก นะฮะก็ดีขึ้นแล้วหมอก็มาเจาะ หน้าท้องผมให้มี สำหรับเป็นที่ระบาย ของเสียในท้องออกมา ปรากฏว่าใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันคือของเสียนี่ระบายไม่ทัน หมอก็เลยเปลี่ยนเอาไอ้ท่อเล็กๆนั่นออก ใช้เป็นท่อใหญ่เลย ท่อใหญ่ประมาณหลอดที่เราดูดน้ำเนี่ย ซึ่งมันก็หาไหลดี พอไหลดีร่างกายมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆผมก็เลยมาขอปรึกษาคุณหมอจินตนา หมอจินตนาก็ อัดยาทางคลินิกนี้ให้ผม ซึ่งผมรู้สึกว่า มันดีมากอะ เพราะว่าหลังจากผ่าตัดออกมาหมอที่โรงพยาบาลไม่ได้ให้ยาอะไรผมเลย ให้แต่ยาแก้ปวด มาบ้างแล้วก็ไม่มียาอะไรเลย แล้วผมตัวผมเองก็ตั้งใจว่าผมจะไม่คีโมละ พอได้ยินว่าพอแพ้ยาคีโมเนี่ยมัน ทรมานมาก และได้ยินมาว่าซึ่งไม่รู้จริงเท็จนะฮะ บอกว่าอย่าไปทำลายเนื้อเยื่อส่วนที่ดีในร่างกายเราด้วย พอดีผมมาโชคดีได้เจอคุณหมอจินตนา ยาอะไรลงไปก็ มันโอเคขึ้นเรื่อยๆมันโอเคขึ้นเรื่อยๆผมเลยตัดสินใจว่าผมจะไม่คีโมละ ผมก็จะรักษาทางยาทางนี้ต่อไป ไปซีทีเมื่อ 24 สิงหาที่ผ่านมา ผลออกมาก็ผมก็เลยมาขอปรึกษาคุณหมอจินตนาโดยเอาผลมาให้คุณหมอช่วยอ่าน ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าผลออกมาดีมาก นะผลออกมาดีมาก ดีเกินคาด ดีขึ้นฮะดีขึ้นมากๆเลยดีขึ้นกว่าตอนผมผ่าครั้งแรกเนี่ยดีขึ้นคนละเรื่องเลย กลับหลับง่ายด้วย แล้วก็หิวบ่อยแต่ว่าทานไม่ได้เยอะเหมือนก่อนเท่านั้นเองแต่หิวบ่อย2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหิวแล้ว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงหิวแล้วน้ำหนักผมตอนที่เจอใหม่ๆผ่าครั้งแรกน้ำหนักลดไปประมาณ3 กว่า 30 กิโล เวลานี้ก็ขึ้นมา จากที่ผ่าครั้งแรกเนี่ย ผ่าครั้งแรกมันน้ำหนักเหลือ50 กว่าตอนนี้ก็ได้60 กว่าแล้ว ขึ้นมาประมาณ 12-13 กิโล ไม่มีผลข้างเคียงอะไรทั้งนั้นแล้วผมก็ได้เคยเรียนถามคุณหมอที่โรงพยาบาลตรงว่า ผมรักษาทางนี้ด้วย ทางกัญชา คุณหมอบอก เอาเลยตาม แต่ผมถ้าคิดว่ามันทำให้ร่างกายเราดีขึ้น ก็ให้ผม กินยา กัญชานี้ต่อไป คือที่คุณหมอให้ไปนะฮะผมก็ไม่มีสารเติม มันไม่มีอะไรทำให้ผมติดอ่ะ คือเหมือนกับว่าปกติหมดทุกอย่าง ไม่ใช่ว่านึกอยากสูบกัญชานึกอยากอัดกัญชาอะไรไม่เป็นเลยฮะ ปกติหมดทุกอย่าง แต่ทุกวันนี้ผมก็เดินได้ปกติอะไรปกติแต่ว่าเดินเร็วไม่ได้ค่อยๆเดิน ผมก็ยังขับรถเนี่ยวันนี้ผมมาหาคุณหมอผมก็ขับรถมาเองเลย ขับรถมาเองเลยจากวันแรกจากหลายครั้งที่ผ่านมาผมต้องให้ลูกสาวหรือว่า ภรรยาผมขับมาส่งตลอด วันแรกมาเนี่ยเดินแทบไม่ไหวแล้วต้องนั่งวีลแชร์มาตลอด นั่งอยู่บนรถก็แบบ จะให้ผมนั่งยิ้มไม่ได้มันปวด ต้องคอยขยับคอยอะไรอยู่แต่วันนี้นั่งได้ปกติ คนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย หนังคนละม้วนเลย <laughs> ดีมากครับยาทางนี้ ช่วยชีวิตผมอะ <laughs>